สวัสดีค่ะทุกๆคน มาหาเห็ดผึ้งแม่มดที่เก่านะคะ รอบที่2ครั้งที่แล้วมารีบๆเก็บเนาะเพราะมีคนเดินนำหน้า และดึงเห็ดทิ้ง เจ็บใจมากค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ายังมีเห็ดผึ้งแม่มดให้เราเก็บอยู่หรือเปล่า ไปค่ะ ดอกแรกค่ะ เห็ดผึ้งหมวกแดง
Wow. Schön, schau mal.
Ja, aber eben, es könnte noch keine 5 cm wachsen.
ผึ้งแม่มดค่ะ ยังมีให้เก็บนะ สวยเลย
แก Was?
พี่ไหมเรียกให้ดูอะไร
Ja, mega.
Da, sind schon richtig, oder?
Ja, schau da, da. Siehst du es?
Ja.
Nun.
Ja.
เห็ดขอนสนฮาริมัชค่ะ
Schöne grosse genommen.
Okay. Ja.
Und wir mitnehmen, wir haben da jetzt schon ein paar.
Ja. Ui, da. Ah, da, พี่ไมค์ da สวยเลย
Da.
โอ้ยเห็นปะ
Das ist aber trocken, das war schon draussen gewesen.
เจ้า โอ้ Wieder reingesteckt. นี่ดอกนี้ใช่ไหมนี่ เนี่ยดูดิ คนดึงไว้เห็นปะ
Das sieht noch gut aus, oder?
Ja.
Weißt du, wenn er noch hart ist, das ist noch tipptopp. Das ist noch Top-Qualität.
ดูมาตาแม่
Immer noch top.
นี่ นี่ นู่นนี่เห็นปะสองดอก นู่นอีกดอกนึงไง
Da noch Baby.
เออ
Oh, der dort.
เห็นปะ
Ist weich.
ไม่รู้
Wow, <laughs> der hebt aber, du leck doch wieder.
แข็งเลย ไม่ออก
Wow. Oh mein Gott.
ดึงยากหมดเลย
Richtig eingewachsen im Gras.
นี่ยังดีอยู่นะยังแข็งอยู่เลย นี่ดอกนี่นะ เอา ไม่แข็งละ เนี่ย นี่ก็นี่กด โอ้ยนี่สวย เดี๋ยว นี่เห็ดร่ม
Oh ja.
ไหนเมื่อกี้นี่ นี่นี่นี่
Das ist gut.
ฝนจะตกไหมเนี่ย ลมแรงแรง
Nein. Ist am Abend.
หนาว หนาว ไม่หนาวเหรอ
Nein.
โอ้ยนู่นไรฟ์ฟิชเห็ดปลวกให้ไว้ อันนี้
Da, zeig mir bei dem Stamm da.
นี่
Da mehr da.
ดังฮะ เห็ดปลวกเห็นปะ
Ja, da. Jetzt schau, ein dicker, hast du gesehen?
โอ้หนาวหนาว ไม่น่าถอดเลยยักเก็ตโอ้โห นี่ค่ะดู เห็นปะ ดูดิ มาดึงทิ้งไว้นี่ ดู เสียดายไหม เสียดายมากเลยนะ นี่ด้วยนะ นี่ ดูดิ มักง่ายนะคนเรา
Sogar noch Stein herzu.
ไอ้ป่ะเนี่ย ตัด โอ้โห เสียดาย สุดๆ
Noch im Werden da, da hat es ausgerissen wieder, da, schau, 3 Stück, aber dort ist noch gut.
เอ้าเหรอ
Und dort oben ist nochmal einer. Oh, der Mungos. Also, da noch geraucht.
ทำให้โมโหเนาะ ไม่รู้เรื่องแล้วเด็ดทิ้งหมดเลยอย่างเงี้ย
Das ist kein Deck, das ist wahrscheinlich alter Mungos.
เด็ดฮันนี่ใส่เด็ด
Depp.
เด็ดไม่ใช่เด็ก
Ah.
โอ้โหดูดิ สวยเลย
Hm.
ว้าว
Jetzt auch wieder ausgerissen.
นี่ยังเล็กอยู่ นี่ นี่ นู่น สอง อู้ สามดอกพี่มาเห็นปะ
Siehst du, ja.
ดู นี่
Ja.
<laughs> ดูดิ นี่ หนึ่ง สอง สาม
Da hat jetzt den einen gehabt, da. Vorhin falsch gesehen.
ไหน Da อ๋อเล็กอยู่ โอ้นี่ นี่นี่นี่ นี่เห็ดหมวกแดง เห็ดหมวกแดง ว้าว นี่ นี่ like ใช่ein paar Mal lauf, ja?
Oh, schau, es ist auch noch
Ja, eben.
halb gross.
Sind wir nicht durch vorher, hä?
Nein, da sind wir nicht, wir sind oben.
Krass. Ja, gleich wieder, hä? Oder immer noch? เล็ก นี่ก็เด็ดไปแล้วสิเนี่ย เอาไหน อันนี้ยังดีอยู่ นี่ ดูดิ นี่ นี่ นี่มาก่อน นู่นอีกดอกหนึ่ง โอ้ โดนกินแล้ว หัวยังดีอยู่ นี่
So.
Oh, ist verdammt dunkel da.
1,
สอง
2, 3,
สี่
4.
สี่ ห้า หก บิโล นู่นอีกดอกนึงใช่ป่ะนู่นน่ะ นู่นน่ะใช่ป่ะหรือไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โห ไอเห็ดไอเนี่ย เห็ดอะไรนะ เห็ดวัว เห็ดผึ้งวัวเต็มเลยนะ เนี่ยทั้งนั้นเลย เต็มไปหมด เห็ดผึ้งวัว เห็ดเต็มป่าเลยนะคะนี่ ดูดิ นี่ เห็ดผึ้งวัวกินได้นะคะ แต่ไม่ค่อยชอบ ไม่อร่อย นี่ นี่ ปิดโลก นี่ นี่อีกดอกนึง โอ้โห ไม่ออก โอ้ นี่ เด็ดแล้วก็มา เอากระบุด
Wo?
เมื่อวานเดินมาตรงนี้ไม่เจอ โอ้ยไปไหนละเดี๋ยวเหยียบ เออ จ้า นี่เราโผล่เห็นป่ะนี่ เด็นี่ เมื่อกี้อีกดอกหนึ่งนะ อ๋อนี่ด้วย นี่ นี่ Da, immer noch drei, Mike. Drei neue. Einfach schauen, dass nicht drauf.
Da wieder geschnitten.
Da นี่ดอกหนึ่งนะ เห็นไหมนี่ เห็ดแครอท
Oh, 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 oh. Die Boden hat wieder super abgehauen.
จริงอ่ะ เจออีกแล้วเหรอพี่ไมค์
Oh, 4 Stück, dort hat es noch mehr kleine. Da, schau.
โอ้โห เอ๊ะ
Das ist irgendwie
Wieso haben gestern nicht gesehen?
wie abgebrochen.
Da nochmal eins, gesehen?
Ah.
โอ้เป็นดอกเล็กด้วย นี่
Hm.
นี่
Aber da, die da.
นี่ นี่อีกดอกหนึ่งเห็นป่ะพี่ไมค์ มาเสียแล้ว ว้าวแผล
Wow, die sind super da.
Hä? Gestern voll verpasst. Hä?
Ja, sieht so aus.
Komisch, hä?
Hm. So gestresst gewesen am Tunnel.
Mhm.
Da, schau, ist ja nochmal einer.
Ja.
<laughs>
<laughs> อันนี้เล็กoder?
Ja. Dann geht schon wieder vor, gell?
เนี่ย
Ja.
เนี่ยกระปุด นี่ก็กระปุดแล้วนะพี่ไมค์เนี่ย ถ้าไม่เอา ก็มา
Und da, schau mal, das ist auch so ein Explosionsding. Was da passiert ist, sie ist gewachsen, da ist noch ein Baby nebendran, schau. Baby, und das ist wie explodiert.
เอ๊ะมันขึ้นเยอะเลยระเบิด
Da auch.
ระเบิด
หัวหาย
Der hat das da ausgerissen, aber der da. Das ist noch hart.
ไม่ต้องเอาหรอก
Das ist noch hart. Das ist noch,
จะเอาเหรอ
hm? Das ist super noch, steinhart.
มีเยอะแยะพี่ไมค์
Da, schau, da, da,
เห็นป่ะ
da, da.
เฮ้พี่คะแต่ก็ไว้แต่เอาoder?
Der ist weich. Ja. Da, schau.
เออ
Schau dir das an. Wow. Das ist schon lange da.
บนนี้ล่ะ
Das ist echt der Hocker, gell?
เออ
Das ist noch gut, oder?
ไม่สวยแล้วจ้ะ
Gut.
Ich sehe, so durchgestresst sind. Wow, das ist super, hä?
เออ Hä?
Das ist schön, hä?
Ja, voll nicht gesehen gestern. โอ้ ไม่สวยแล้วนะ ฮะ <laughs> โดนกินแล้ว โอ้ตาลุกมาอันเล็กเห็นปะนี่ ดอกเล็ก
Da noch, das ist schön, schau da.
ไหน
Das ist gut da.
อ๋อเหรอเออ วันนี้สักไอ้ตัก
Hm,
Mike.
Vielleicht, hä?
Hä?
Jetzt ist der so gewesen wie der andere gestern.
Wie kann das sein? โอ้แต่ชาคราสเนี่ยดูดิมันระเบิดดูดิไหล
Wieder so eine, gell?
ไหลดอกเลย
Explosion.
เออ ไหล
Das sind etwa 10 Stück gewesen.
เอ อ 10 ดอกมั้งนี่
โอ้ทุกคนดูดิ เห็ดไข่มุกดอกนี้ใหญ่มาก
Ja, fast kein Mode, hä?
อวบสุดๆ เห็ดม่วงจ้ะทุกๆคน
Die Blasse, Mike.
Ja.
Krass. Look.
ได้เยอะแล้วค่ะกลับบ้านแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ